แค่ 5 นาทีต่อวัน ชีวิตก็เปลี่ยนได้ จุดเริ่มต้นของความพัง และความจริงที่ไม่สวยงาม สวัสดีค่ะทุกคน อินเองนะคะ อินรู้ว่าตอนนี้หลายคนกำลังฟังอยู่ อาจจะกำลังนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน นั่งรอเพื่อนอยู่ที่คาเฟ่ หรืออาจจะนอนหมดแรงอยู่บนโซฟาที่บ้าน ถ้าชีวิตของทุกคนตอนนี้กำลังรู้สึกเหมือนเป็นแก้วที่เต็มไปด้วยน้ำจนล้นเอ่อ เหมือนเป็นถนนที่เต็มไปด้วยทางตัน อินอยากให้ทุกคนฟังอินให้จบนะคะ เพราะวันนี้อินจะมาเล่าเรื่องของความพังให้ฟังค่ะ ความพังที่อินเองก็เคยเจอมาก่อน อินจะบอกความจริงที่ไม่สวยงามให้ฟังว่า การเปลี่ยนแปลงชีวิตมันไม่ได้เริ่มจากวันที่เรามีพลังงานล้นเหลือ แต่มันเริ่มจากวันที่เราหมดแรงแล้วต่างหาก ชีวิตของอินมันเริ่มต้นจากความพังที่ใหญ่โตมากค่ะ ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ตอนนั้นอินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับอยู่บนตัว อินรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยที่จะต้องยิ้ม เหนื่อยที่จะต้องทำเหมือนว่าทุกอย่างโอเค อินเป็นคนที่มีภาระเยอะค่ะ ทั้งงาน ทั้งเรื่องส่วนตัว ทุกอย่างดูเหมือนจะถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน จนรับไม่ไหว อินเป็นคนชอบทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันนะคะ ตอนเด็กๆ อินภูมิใจในตัวเองมากที่อินทำได้ อินคิดว่ามันคือความสามารถพิเศษ แต่พอโตขึ้น อินถึงรู้ว่าสิ่งนั้นมันทำร้ายอินมากแค่ไหน อินไม่มีสมาธิกับอะไรเลย งานก็ไม่สำเร็จสมบูรณ์สักอย่าง ทำไปได้ครึ่งครึ่งกลางๆ ก็ต้องไปทำอย่างอื่นต่อ สุดท้ายงานทั้งหมดก็ค้างคา จนกลายเป็นความเครียดที่สะสม ความเครียดที่ว่ามันร้ายกาจกว่าที่อินคิดนะคะ มันไม่ได้ทำให้แค่งานไม่เสร็จ แต่มันทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างพังทลายไปด้วยค่ะ อินเคยคุยโทรศัพท์กับคุณแม่ แต่ใจอินคิดถึงแต่งานที่ยังทำไม่เสร็จ สุดท้ายอินก็เผลอตะคอกใส่คุณแม่ จนท่านเงียบไป ตอนนั้นอินรู้สึกผิดมากค่ะ ผิดจนน้ำตาไหลออกมาเอง อินไม่เคยรู้สึกแย่ขนาดนี้มาก่อน อินถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมาว่าทำไมอินถึงเป็นแบบนี้ ทำไมอินถึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ทำไมชีวิตถึงได้พังขนาดนี้ อินเคยพยายามที่จะแก้ไขนะคะ อินอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเป็นสิบสิบเล่ม อินไปเข้าคอร์สทำสมาธิมาก็หลายคอร์ส เขาก็สอนให้เรานั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงค่ะ อินก็พยายามนะคะ แต่พออินหลับตาลง ภาพงานที่ค้างคา ภาพความผิดหวังในชีวิตก็ย้อนกลับเข้ามาในหัว อินก็ทำไม่ได้ค่ะ สุดท้ายก็ล้มเลิกไป อินเป็นแบบนี้มานานมากค่ะ ชีวิตมันจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง อินได้ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานแล้ว แต่ไม่ได้คุยกันนานแล้ว เขาก็ทักอินว่า อินไม่เป็นไรนะ อินก็ตอบกลับไปว่า ไม่เป็นไรได้ไง ดูสิ ชีวิตฉันพังขนาดนี้ เขาก็ยิ้มแล้วตอบกลับมาว่า ฉันก็เคยเป็นแบบอินนะ เพื่อนอินเล่าว่าเขาเคยอยู่ในจุดที่แย่กว่าอินซะอีก ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายเขาก็ผ่านมันมาได้ เพราะเขาไปเจอแนวคิดหนึ่งมาค่ะ แนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง แค่ 5 นาทีต่อวันก็พอ ตอนแรกที่อินได้ยินอินไม่เชื่อเลยนะคะ 5 นาทีเนี่ยนะ จะไปเปลี่ยนอะไรได้ แต่เพื่อนอินก็พูดต่อว่า ความจริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่จำนวนเวลา แต่คือความสม่ำเสมอตั้งหาก อินกลับมาบ้านพร้อมกับคำพูดของเพื่อนที่ยังดังก้องอยู่ในหัว แค่ 5 นาทีต่อวัน อินลองค้นคว้าเรื่องนี้ดูค่ะ อินเจอหนังสือหลายเล่มบทความทางวิทยาศาสตร์มากมายที่พูดถึงเรื่องนี้ อินพบว่ามีงานวิจัยหลายชิ้น ที่ยืนยันว่าการฝึกสมาธิสั้นๆ เพียงไม่กี่นาทีต่อวันอย่างสม่ำเสมอ สามารถช่วยลดความเครียด เพิ่มสมาธิ และทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ อินไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้จริงไหม แต่ตอนนั้นอินไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อินเลยตัดสินใจที่จะลองทำดู อินเริ่มจากการทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ เป็นเวลาแค่ 5 นาทีต่อวัน เช่นการนั่งหายใจเข้าออกช้าๆ 5 นาที หรือการจดบันทึกความรู้สึกของตัวเอง 5 นาที มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอินในทันทีนะคะ มันต้องใช้เวลา แต่มันก็ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปทีละนิดทีละนิดค่ะ จากคนที่ไม่มีสมาธิเลย อินก็เริ่มมีสมาธิจดจ่อกับงานได้นานขึ้น จากคนที่อารมณ์เสียใส่คนรอบข้าง อินก็เริ่มควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น จากคนที่มองโลกในแง่ร้าย อินก็เริ่มมองเห็นความสวยงามในชีวิตอีกครั้ง นี่คือเรื่องราวของอินค่ะ อินอยากจะบอกว่า ถ้าตอนนี้ใครกำลังรู้สึกเหมือนที่อินเคยรู้สึกอยู่ อินอยากให้ทุกคนลองเปิดใจฟังเรื่องราวของอินให้จบนะคะ เพราะในตอนต่อไป อินจะมาเล่าให้ฟังว่า อินใช้แค่ 5 นาทีต่อวันนั้นอย่างไร และมันเปลี่ยนชีวิตอินได้อย่างไร ตอนนี้ทุกคนกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตอยู่คะ และทุกคนคิดว่าแค่ 5 นาทีต่อวัน มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงหรือเปล่า
ความพยายามที่ไม่เคยสำเร็จกับความจริงที่มองไม่เห็น วันนี้อินอยากจะชวนทุกคนมาสำรวจความเชื่อที่อินเคยยึดถือมาตลอดค่ะ ความเชื่อที่ว่าการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นั้น เราต้องทุ่มเททุกสิ่งอย่าง ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง และต้องทำแบบจริงจังเท่านั้น ทุกคนเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ที่พอเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในชีวิต เรามักจะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่โตมโหฬาร เช่น ฉันจะตื่นตี 5ทุกวันเพื่อไปวิ่ง ฉันจะอ่านหนังสือให้จบเดือนละ10เล่ม ฉันจะนั่งสมาธิให้ได้วันละ1ชั่วโมง อินเองก็เป็นแบบนั้นค่ะ อินตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงมาก เพราะอินเชื่อว่าถ้าไม่ทำแบบสุดโต่งชีวิตก็ไม่มีวันดีขึ้นได้ อินเริ่มจากการพยายามนั่งสมาธิให้ได้วันละ1ชั่วโมงตามที่ครูสอน อินตั้งใจมากค่ะ ในช่วงแรก ๆ ก็พอทำได้นะคะ แต่มันต้องใช้พลังใจเยอะมากจริง ๆ พอนั่งไปได้สักพัก ความคิดต่างๆ ก็จะเริ่มฟุ้งซ่านเข้ามาในหัว ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ที่ยังไม่เคลียร์ และพออินเห็นว่าตัวเองไม่มีสมาธิจริง ๆ อินก็เริ่มรู้สึกผิด รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่เอาไหน รู้สึกว่าขนาดเรื่องง่าย ๆ แค่นี้ยังทำไม่ได้เลย สุดท้าย อินก็ล้มเลิกไปค่ะ และพออินล้มเลิก อินก็ยิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิมอีก เพราะอินรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า อินเป็นแบบนี้กับทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องสมาธิ การอ่านหนังสืออินก็เป็น อินตั้งใจว่าจะอ่านให้ได้เยอะๆ อินไปซื้อหนังสือมาเป็นสิบสิบเล่ม แต่พออินเริ่มอ่าน อินก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีสมาธิจดจ่อกับตัวหนังสือได้เลย อ่านไปไม่กี่หน้าก็เผลอไถโทรศัพท์ไปแล้ว สุดท้ายหนังสือก็กองเต็มบ้าน ไม่ได้อ่านสักเล่ม อินเคยคุยเรื่องนี้กับเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เป็นเพื่อนที่เรียนจบมาด้วยกัน เขาเป็นคนเก่งมาก เรียนเก่ง ทำงานเก่ง และดูเหมือนว่าชีวิตของเขาจะประสบความสำเร็จไปเสียทุกอย่าง อินเคยถามเขาว่า แกมีวิธีจัดการกับความเครียดและความสับสนในชีวิตยังไงหรอ เขาหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า อิน แกคิดว่าชีวิตฉันมีแต่เรื่องดีๆหรอ เพื่อนอินเล่าว่า เขาก็เคยอยู่ในจุดที่แย่มากเหมือนกันค่ะ งานก็ไม่เป็นไปตามที่หวัง ความสัมพันธ์กับคนรักก็พังทลายลง เขาใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิดและความเครียดอยู่เป็นปีๆ อินรู้สึกตกใจมากค่ะ เพราะสิ่งที่อินเห็นจากภายนอกมันไม่ใช่แบบนั้นเลย อินเห็นแต่ภาพความสำเร็จ เห็นแต่ภาพรอยยิ้มของเขา อินไม่เคยรู้เลยว่า ข้างในของเขานั่น มันก็เต็มไปด้วยรอยร้าวเหมือนกัน แล้วเพื่อนอินก็พูดประโยคนึงที่ทำให้อินคิดตามจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เขาบอกว่า คนเรามักจะมองเห็นแต่ปลายทางของความสำเร็จ แต่เราไม่เคยเห็นกระบวนการที่พวกเขาต้องผ่านพ้นมาก่อน คำพูดของเพื่อนอินทำให้ความคิดของอินเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ อินเริ่มย้อนกลับไปที่ตัวเอง อินเห็นว่าอินกำลังพยายามจะกระโดดจากจุดที่ชีวิตพังที่สุด ไปสู่จุดที่สำเร็จที่สุดในทันที โดยที่อินไม่ได้เรียนรู้ที่จะเดินไปทีละก้าว อินกำลังพยายามสร้างบ้านหลังใหญ่ โดยที่ไม่มีแม้แต่เสาเข็มที่มั่นคง อินเริ่มทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่ค่ะ อินเป็นคนสมาธิสั้น อินเป็นคนไม่ชอบทำอะไรที่ต้องใช้เวลานานๆ อินเป็นคนที่อยากเห็นผลลัพธ์ที่รวดเร็ว อินเป็นคนที่ เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง การยอมรับความจริงนี้เป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลง อินหยุดบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่อินไม่ถนัด อินหยุดตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินตัว แล้วหันมาทำอะไรที่เล็กๆ น้อยๆ แทน อินกลับมาที่แนวคิดของเพื่อนอีกครั้งค่ะ แค่ 5 นาทีต่อวัน อินลองตั้งเป้าหมายที่เล็กจิ๋วเท่ามดเลยค่ะ อินเริ่มจากการนั่งหายใจเข้าออกช้าๆเป็นเวลาแค่ 5 นาทีในตอนเช้าหลังตื่นนอน อินไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องนั่งให้สงบ หรือไม่มีความคิดอะไรเข้ามาในหัวเลยนะคะ อินแค่ตั้งใจว่าจะรับรู้ความคิดเหล่านั้นที่เข้ามา แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า อินทำแบบนี้ทุกวันค่ะ วันแรกอาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง วันที่สองก็ดีขึ้นมานิดนึง วันที่สามก็ดีขึ้นอีก และพออินทำไปได้สักระยะหนึ่ง อินก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ อินรู้สึกว่าตัวเองมีสติมากขึ้น เวลาทำงาน อินก็มีสมาธิจดจ่อได้นานขึ้น เวลาคุยกับคุณแม่ อินก็ฟังท่านได้มากขึ้น ไม่ได้ใจลอยเหมือนเมื่อก่อน และพออินรู้สึกว่าตัวเองมีสมาธิ อินก็เริ่มทำงานได้เสร็จตามกำหนดเวลา งานที่เคยค้างคาอยู่ก็ค่อยๆ ถูกสะสางไปทีละอย่าง เรื่องนี้ทำให้เห็นว่า บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ได้มาจากความพยายามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ได้นะคะ แต่มันอาจจะมาจากความสม่ำเสมอที่เล็กที่สุดต่างหาก ตอนนี้ทุกคนกำลังตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินตัว จนทำให้รู้สึกท้อแท้กันอยู่หรือเปล่าคะ แล้วถ้าอินจะชวนทุกคนมาลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ แค่ 5 นาทีต่อวัน ทุกคนจะลองทำกันดูไหมคะ
ความลับของความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่กลับอยู่ในมือเรานี่เอง ทุกคนเคยได้ยินคำว่าความเฉื่อยไหมคะ มันเป็นกฎทางฟิสิกส์ที่บอกว่าวัตถุใด ๆ ก็ตามที่อยู่นิ่ง ๆ มันก็มักจะอยู่นิ่งต่อไป ส่วนวัตถุใดที่เคลื่อนที่ มันก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ต่อไป ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันค่ะ เมื่อเราปล่อยให้ตัวเองอยู่ในภาวะนิ่งเฉื่อยนานๆ เราก็จะยิ่งเฉื่อยชา และไม่อยากทำอะไรเลย และเมื่อเรายิ่งไม่อยากทำอะไร เราก็จะยิ่งเฉื่อยชาลงไปอีก กลายเป็นวงจรที่ไม่รู้จบ
อินเคยอยู่ในวงจรนั้นค่ะ อินรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังงานจะลุกขึ้นมาทำอะไรเลย อินอยากจะเปลี่ยนนะ แต่อินไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน อินรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในวังวนแห่งความสิ้นหวัง แต่วันที่อินได้ลองทำอะไรเล็กๆ แค่ 5 นาที วงจรนั้นก็เริ่มถูกทำลายลงค่ะ อินอยากจะยกตัวอย่างเรื่องง่าย ๆ ที่ทุกคนอาจจะมองข้ามนะคะ การจัดเตียงนอน อินเคยเป็นคนที่ไม่เคยจัดเตียงเลยค่ะ ตื่นมาก็ไปทำอย่างอื่นเลย เพราะอินคิดว่ามันเสียเวลาและไร้สาระ แต่พออินเริ่มทำอะไรที่ง่ายที่สุด อินตัดสินใจว่าจะจัดเตียงให้เรียบร้อยทุกเช้า อินรู้ค่ะ ว่าการจัดเตียงมันไม่ได้ทำให้งานของอินเสร็จเร็วขึ้น หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ของอินกับคนรอบข้างดีขึ้นในทันที แต่มันเป็นชัยชนะเล็กๆ ที่อินสามารถสร้างให้ตัวเองได้ตั้งแต่วันเริ่มต้น ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ในวันที่เราตื่นมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า เมื่อเราตัดสินใจลุกขึ้นมาจัดเตียง เราได้ลงมือทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง ความรู้สึกทำได้เล็กๆนี้ มันจะส่งผลต่อความรู้สึกของเราตลอดทั้งวัน มันจะทำให้เราอยากทำสิ่งอื่น ๆ ต่อไป นักจิตวิทยาหลายท่านเรียกแนวคิดนี้ว่าพลังของชัยชนะเล็ก ๆ ค่ะ เมื่อสมองของเราได้รับสัญญาณว่าเราทำอะไรสำเร็จไปแล้ว สมองจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา และมันจะกระตุ้นให้เราอยากทำสิ่งอื่น ๆ ให้สำเร็จต่อไป และเมื่อเราทำอะไรเล็ก ๆสำเร็จไปเรื่อย ๆ ทุกวัน เราก็จะเริ่มมีโมเมนตัมค่ะ โมเมนตัมคือพลังในการเคลื่อนที่ อินเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเขียนโดยนักวิจัยด้านพฤติกรรมศาสตร์ เขาบอกว่าการจะเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ ที่ยากนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การจะรักษาโมเมนตัมให้คงอยู่ต่างหากที่เป็นความท้าทาย ดังนั้นแทนที่จะพยายามกระโดดข้ามกำแพงสูงๆ ให้เราเริ่มจากวางอิฐก้อนแรกก่อนค่ะ และการวางอิฐก้อนแรกที่ง่ายและดีที่สุด ก็คือการใช้เวลาแค่ 5 นาที อินอยากจะชวนทุกคนมาลองทำแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเลือกสิ่งที่ตัวเองอยากทำที่สุดในตอนนี้มันหนึ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย หรือว่าการฝึกสมาธิ และให้ทุกคนทำสิ่งนั้นเพียงแค่ 5 นาที ไม่จำเป็นต้องทำให้เสร็จ ไม่จำเป็นต้องทำให้สมบูรณ์แบบ แค่เริ่มต้นก็พอแล้วค่ะ ถ้าทุกคนอยากออกกำลังกาย ให้ทุกคนลองเริ่มจากการเดินอยู่กับที่ในห้องนอนแค่ 5 นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าทุกคนอยากอ่านหนังสือ ให้ทุกคนลองอ่านหนังสือแค่หนึ่งหน้าก็ได้ค่ะ ถ้าทุกคนอยากฝึกสมาธิ ให้ทุกคนลองนั่งเฉยๆ หายใจเข้าออกช้าๆ แค่ 5 นาทีก็ได้ค่ะ
อินเคยเจอคนไข้ของนักบำบัดท่านหนึ่งที่เล่าเรื่องให้ฟังค่ะ คนไข้คนนั้นเป็นคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่จะลุกขึ้นจากเตียง นักบำบัดคนนั้นไม่ได้สั่งให้เขาไปออกกำลังกาย หรือว่าให้เขาไปทำอะไรที่ยากๆเลย นักบำบัดคนนั้นสั่งให้เขาทำแค่ การขยับนิ้วเท้า10 ครั้ง ตอนแรกคนไข้ก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่วันรุ่งขึ้นเขาก็ลองทำดู พอเขาทำสำเร็จ เขาก็รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้ และเขาก็ค่อยๆ เพิ่มจำนวนการขยับนิ้วเท้ามากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด เขาก็ลุกขึ้นจากเตียงได้ และสามารถเดินไปข้างนอกได้ เรื่องนี้สอนอินว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความสามารถที่ยิ่งใหญ่ แต่มาจากความกล้าหาญที่จะเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ ที่เราทำได้ ตอนนี้ทุกคนกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตอยู่คะ และทุกคนคิดว่าการเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ แค่ 5 นาที จะช่วยสร้างโมเมนตัมให้กับการเปลี่ยนแปลงของทุกคนได้หรือเปล่า
จากความพังสู่การตื่นรู้ในวันธรรมดา และความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม หลังจากที่อินเริ่มทำอะไรเล็กๆ แค่ 5 นาทีต่อวันอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของอินก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อยๆ ค่ะ อินรู้สึกมีสมาธิมากขึ้น อารมณ์ดีขึ้น และความเครียดก็ลดลงไปอย่างเห็นได้ชัด แต่มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตของอินจะไม่มีปัญหาอีกเลยนะคะ วันหนึ่ง อินกลับมาจากทำงานด้วยความเหนื่อยล้ามากค่ะ งานก็เยอะจนล้นมือ หัวหน้าก็โทรศัพท์มาตามงานไม่หยุดหย่อน อินรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะขาดใจ และในตอนนั้นเอง อินก็กลับไปรู้สึกเหมือนตอนที่ชีวิตเคยพังทลายอีกครั้ง อินนั่งลงบนโซฟาด้วยความรู้สึกท้อแท้ น้ำตาไหลออกมาเองอย่างห้ามไม่ได้ อินถามตัวเองอีกครั้งว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่ฉันก็พยายามแล้วไม่ใช่หรอ ในตอนนั้นเอง อินเหลือบไปเห็นกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆ ที่แปะอยู่บนตู้เย็น อินเคยเขียนมันไว้ตอนที่อินเพิ่งจะเริ่มใช้แนวคิดแค่ 5 นาที บนกระดาษแผ่นนั้นเขียนไว้ว่า วันนี้อินจะหายใจเข้าออกอย่างมีสติ แค่ 5 นาที อินมองกระดาษแผ่นนั้นอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ยิ้มให้ตัวเองอย่างเศร้าๆ อินคิดว่าตัวเองยังคงพยายามที่จะควบคุมทุกอย่างในชีวิตเหมือนเดิม ทั้งๆที่อินก็รู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทันใดนั้นเอง ความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวของอินค่ะ อินคิดว่า ความจริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องสู้กับความรู้สึกของเราเลย เราไม่จำเป็นต้องสู้กับความเหนื่อย ความท้อแท้ หรือความสิ้นหวัง สิ่งที่อินควรทำคือ ยอมรับความรู้สึกเหล่านั้น และอยู่กับมันอย่างที่มันเป็น อินนั่งลงบนโซฟาเหมือนเดิมค่ะ แต่คราวนี้อินไม่ได้พยายามที่จะห้ามตัวเองไม่ให้ร้องไห้ อินปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอย่างอิสระ อินปล่อยให้ความเหนื่อยล้าถาโถมเข้ามา อินเพียงแค่รับรู้ความรู้สึกเหล่านั้น โดยไม่พยายามที่จะผลักไสมันออกไป อินนั่งอยู่แบบนั้นเป็นเวลาหลายนาที จนในที่สุด ความรู้สึกหนักอึ้งในใจก็ค่อยๆเบาบางลงไปเองค่ะ มันเหมือนกับที่เราเห็นเมฆฝนที่ตั้งเค้าอยู่ในท้องฟ้า เราไม่ได้พยายามที่จะไล่เมฆนั้นออกไป เราแค่ยืนอยู่ตรงนั้น และรอให้ฝนตกจนเมฆนั้นจางหายไปเอง นี่คือสิ่งที่อินได้เรียนรู้จากแค่ 5 นาทีต่อวันค่ะ มันไม่ใช่แค่การทำอะไรบางอย่างซ้ำๆจนเกิดความเคยชิน แต่มันคือการฝึกสติให้เราอยู่กับปัจจุบัน และยอมรับความรู้สึกต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเรา อินเคยคิดว่าการฝึกสมาธิคือการทำให้จิตใจของเราสงบและว่างเปล่า แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ การฝึกสมาธิคือการตระหนักรู้ถึงความคิดและอารมณ์ของเรา และอยู่กับมันอย่างที่มันเป็น นักวิทยาศาสตร์ด้านประสาทวิทยาหลายท่านได้ทำการศึกษาเรื่องนี้ค่ะ และพวกเขาก็ค้นพบว่าเมื่อเราฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์จะทำงานได้ดีขึ้น และสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อความเครียดก็จะทำงานน้อยลง นั่นหมายความว่า เมื่อเราเจอกับปัญหา เราจะสามารถรับมือกับมันได้ดีขึ้น เราจะไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์ที่รุนแรง แต่เราจะสามารถมองปัญหาได้อย่างรอบด้านมากขึ้น ทุกคนเคยรู้สึกเหมือนกับอินไหมคะ ที่พยายามจะสู้กับความรู้สึกตัวเอง แล้วสุดท้ายก็เหนื่อยและท้อแท้ แล้วทุกคนคิดว่าการยอมรับและอยู่กับความรู้สึกของเรา จะเป็นอีกหนึ่งหนทางที่ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้หรือเปล่า
การเดินทางสู่ความเปลี่ยนแปลง และบทสรุปที่ไม่มีวันจบสิ้น ชีวิตของคนเราทุกคนเปรียบเหมือนการเดินทางค่ะ และอินเชื่อว่า ไม่ว่าตอนนี้ทุกคนจะอยู่ที่ไหนบนเส้นทางนี้ ไม่ว่าทุกคนจะกำลังรู้สึกดีหรือไม่ดีก็ตาม ขอให้ทุกคนจำสิ่งนี้ไว้ค่ะว่า การเดินทางของทุกคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับปลายทาง แต่ขึ้นอยู่กับก้าวเล็กๆ ที่ทุกคนกำลังจะก้าวไปต่างหาก อินอยากจะชวนทุกคนมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ใน 5 ตอนที่ผ่านมาด้วยกันนะคะ 1. ความพังไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้น อินอยากให้ทุกคนยอมรับในความพังของตัวเองค่ะ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการที่เรายอมรับความจริงว่า ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบ และทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแย่ได้
2. ความเชื่อที่ว่าต้องยิ่งใหญ่ถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ คือความเข้าใจที่ผิด การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากความพยายามแบบหักโหม แต่มันมาจากความสม่ำเสมอที่เล็กที่สุด 3. แค่ 5 นาที คือพลังในการสร้างโมเมนตัม อินอยากให้ทุกคนลองทำอะไรเล็กๆ ที่ทำได้จริงแค่ 5 นาทีต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตียง การนั่งหายใจ หรือการเขียนบันทึกเล็กๆ น้อยๆ ชัยชนะเล็กๆ เหล่านี้จะสร้างโมเมนตัมให้ชีวิตของเราก้าวไปข้างหน้า 4. การยอมรับคือการปลดล็อกตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับอารมณ์หรือความรู้สึกของเราเลยค่ะ ลองปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่มันเป็น ลองอยู่กับมัน แล้วในที่สุดมันก็จะค่อยๆหายไปเอง และสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 การเปลี่ยนแปลงคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น อินอยากจะบอกทุกคนว่า อินไม่ได้จะบอกว่าตอนนี้ชีวิตของอินสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ มันยังมีวันที่อินรู้สึกแย่ มันยังมีวันที่อินทำอะไรไม่สำเร็จ แต่มันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ อินไม่ได้รู้สึกท้อแท้จนอยากจะยอมแพ้อีกต่อไป เพราะอินรู้แล้วว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อินเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเขียนโดยนักบวชชาวพุทธ เขาบอกว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การไม่มีปัญหา แต่อยู่ที่การรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น และอินก็เชื่อแบบนั้นค่ะ อินเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่เราจะสามารถเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน แต่อยู่ที่การที่เราได้เรียนรู้ที่จะเติบโตไปกับปัญหาเหล่านั้น วันนี้อินอยากจะมอบของขวัญเล็กๆ ชิ้นหนึ่งให้กับทุกคนค่ะ มันเป็นของขวัญที่อินใช้เอง และมันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของอินมาแล้ว อินอยากให้ทุกคนลองทำแบบนี้ค่ะ ทุกเช้าหลังจากตื่นนอน ให้ทุกคนลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แค่ 5 นาทีค่ะ ในขณะที่ทำ อินอยากให้ทุกคนสังเกตความรู้สึกของตัวเอง สังเกตความคิดที่เข้ามาในหัวของเรา และขอให้ทุกคนปล่อยให้มันเป็นไป ไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะหยุดคิด ไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะทำให้สงบ แค่รับรู้และปล่อยวาง เมื่อทำแบบนี้เป็นประจำ อินรับรองว่าชีวิตของทุกคนจะค่อยๆ เปลี่ยนไปค่ะ อินหวังว่าการเดินทางของเราในครั้งนี้ จะช่วยให้ทุกคนได้มองเห็นอีกด้านหนึ่งของชีวิต ด้านที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ด้านที่ไม่ต้องพยายามเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ ด้านที่เต็มไปด้วยความจริงใจ และด้านที่เต็มไปด้วยความเป็นมนุษย์
อินอยากให้ทุกคนรู้ว่า ทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นการเดินทางของตัวเองในวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ และอินจะกลับมาเล่าเรื่องราวดีๆ ให้ทุกคนฟังอีกในตอนต่อๆไป